เคยไปไทยบ่
เคย
เคยไปไทย
สองเทื่อแล้ว เทื่อที่สองมานี่แล้วก็ว่าสิ้ไปใหม่อีก
โอ สองสองเทื่อแล้วแต่บรรยากาศโอ้เย็นดีขนาดอยู่อ่าเถียงนาเพิ่นนี่คักอีหลีคักอีหลี
เออ
แล้ว
โอ้เริ่มเริ่มหอมแล้ว
ตามติดชีวิตหนึ่งวัน
แล้วสงกรานต์นี่สิไปอีกบ่
บ่ได้ กำลังท่าเวียกอยู่ประมาณเดือนเดือนปลายแล้วก็ไป
โอ้สรุปว่าได้เวียกตอนไหนก็ไปตอนนั้นเลยเนาะ
แม่น
อ่ากินข้าวนำน้องดอกฟ้าเด้อคลาสสิกขนาดเนาะทางเข้าบ้านเพิ่นมีครัวไม้แบบนี้อีกเนาะ
เราอยู่แต่เทศนะ เทศเทศเทศ
อ่าโอ้บ้านน้องเพิ่นนี่เข้ามาเลิกอีหลีเนาะบ้านนี้ยังบ่ฮอดอยู่
อยู่แถวใดเด้
ทีมงานเราเข้ามาไกลเติบโอ้บ้านเฮือนเพิ่นก็ยังเป็นบ้านเฮือนแบบอ่าโบราณดั้งเดิมอยู่นะท่านผู้ชมหลังคามุงไม้อยู่เนาะบางหลังนี่หลังนี่หลังนี้หลังคามุงไม้อยู่เนาะ
ซีเมนต์แถวใด
โอ้หลังนี้งามเนาะเรือนไม้หลังใหญ่มีต้นพร้าวอยู่ทางนี้โอ้สวยงามอีหลีบ้านนี่
เราน่าจะมาแต่ขายเครื่อง
ทีมงานเราหากะเคยมาเป็นครั้งทำอิฐ
ที่เฮ็ดนี่แหละสิได้นำแล้วแหละแม่นบ่แท้
แม่นแล้วแม่นแล้วบ่โทรไปยังน่าจะแม่นนี่เนาะเราขี่รถนำหลังเพิ่นมา
แม่นละว่าบ่แม่นก็ญาตินำล่ะ
เออเรามาแต่ขายเครื่องตินี่
อืม
ขายเลยพอดีเจอน้องเพิ่นอยู่อั่นกลางทางเนาะเพิ่นมามาแต่ขายเครื่องบ่เนาะ
แม่น
โอ้เข้าไปลิ้นกับน้องเพิ่นพู้นแหล้วเนาะถามความรู้จักกับน้องเพิ่นสบายดี
สบายดี
สบายดีน้องหยังนี่เนี่ยแนะนำตัวหน่อย
ดอกฟ้า
น้องดอกฟ้าสาวบ้านใดเนี่ย
บ้านดอนภูคำ
สาวบ้านดอน
โดย
บ้านดอนละล้าบ่เนี่ย
บ้านดอนภูคำ
ดอนภูคำ
แม่น
เมืองมหาไซแขวงคำม่วนท่านผู้ชมถือว่าทีมงานเราหาก็เคยมาเป็นครั้งทำอิฐบ้านนี่บ่เคยเข้ามาจักเทื่อเลยแต่เข้ามาลึกตึกประมาณสองสองลักได้บ่ฮอด
ฮอด
ประมาณนี้เนาะประมาณสองลักเพราะว่าเข้าเข้ามาไกลเติบพอดีว่าทีมงานเรามีเฟซน้องเพิ่นเห็นว่าน้องเพิ่นไปขายเครื่องทุกมื้อกันเลยว่าทักมาหาน้องเนาะน้องก็ต้อนรับท่านผู้ชมอายุเท่าไหร่แล้วล่ะเจ้า
แม่น ซาวปี
โอ้สาวปีแล้วเนาะ
เฒ่าแล้ว
อายุยี่สิบปีแล้วท่านผู้ชม ปกติน้องไปขายเครื่องทุกมื้อบ่
บ่เป็นบางมื้อ
เป็นบางมื้อ
แม่น
อืม บางมื้อก็บ่ได้ไป
บางมื้อก็บ่ได้ไป บางมื้อก็ไปเฮ็ดเวียกแนวอื่น ไปนาใส่ปุ๋ยหมากโม หมากแตง หมากสาลี
โอ้เฮ็ดสวนนำบ่
แม่น
เฮ็ดนาพร้อมเฮ็ดสวนนำ
แม่น เฮ็ดนาแซง
นา นาแซงพร้อมมื้อนี้นี่สิไปดำนาอยู่บ่มื้อนี้ <laughs> เขาแต่งเวียกให้เลยเนาะมื้อนี้เนาะ
แม่น ได้ไปดำนา
เออแต่งเวียกให้ไปดำนาก็ได้ไปไร่ก็ได้เนาะเพิ่นว่ามื้อนี้เพิ่น
ขายเครื่องก็ได้
ขายเครื่องก็ได้เวียกเวียกหลายนะเพิ่นนี่
กินก็ได้
อืม บ่ได้ไปเฮ็ดเวียกหยังประจำเนาะมีแต่เฮ็ดเวียกเรือนนี่บ่อยู่เรือนนี่บ่
แม่นล่ะ เฮ็ดเวียกแบบทั่วไป
เคยไปเฮ็ดงานเฮ็ดหยังอยู่บ่
เคย
เคยไปไทยบ่
เคย
เคยไปไทย
สองเทื่อแล้ว เทื่อที่สองมานี่แล้วก็ว่าสิ้ไปใหม่อีก
โอ สองสองเทื่อแล้วแต่ไปดนบ่ได้จักปีไป
ไปชุดแรกอะได้สองปี
สองปี
เทื่อที่สองแหละ ได้ประมาณเจ็ดแปดเดือนนะแล้วก็มา
เจ็ดแปดเดือนแล้วมาคือมาซะ
มา งานมันแบบบ่ได้เงิน
โอ
ก็เลยมา
้
มาตั้งหลักก่อนแล้วก็ไปใหม่
งานงานบ่เดินปานใด <laughs> เงินบ่ดีปานใดเนาะกลับบ้านก่อนเด้อเพิ่นว่าแล้วสงกรานต์นี่สิไปอีกบ่
บ่เดะ กำลังท่าเวียกอยู่ประมาณเดือนเดือนปลายแล้วก็ไป
โอ้สมมุติว่าได้เวียกตอนใดก็ไปตอนนั้นเลยเนาะ
แม่น
ก็บ่ได้บ่ได้ท่าว่ายันว่าอยากเล่นสงกรานต์อยู่บ้านก่อนคือหลายคน
<laughs>
จักหน่อยไปพัด
บ่มีเงินลิ้น
โอ้จักหน่อยไปพัดคิดฮอดสงกรานต์เด้แบบว่าจะกลับมาอีก
จั่งแหละ บ่มาแหละ
บ่มาเนาะไปอยู่พู้นได้สองสามปีแล้วเพิ่นว่าเนาะไปให้เราออกไปดิ้นนาเนาะไปเบิ่งน้องเพิ่นเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินอยู่นาพู้นล่ะบรรยากาศท้องไร่ท้องนาท่านผู้ชมตอนนี้น้องเพิ่นสิพาทีมงานเราไปลิ้นอยู่นาแซงพู้นล่ะท่านผู้ชมตามน้องเพิ่นไปฮอดแล้วบ่นี่
โดย ฮอดแล้ว
ได้ย่างข้ามห้วยไปบ่โอ้
แม่น ย่างข้ามน้ำเพี้ย
ย่างข้ามฝายไปตามหลังน้องเพิ่นไปเลย
อ๋อที่กองมาฮอดบ้านดอนมาเบิ่งผู้สาวดำนา
โอ้
โอ้คักเลยน้ำ
เขาเจ้าเฮ็ดฝายหยังน่ะ
โอ้ฝ่ายน้ำงาม
ฝายนาแซงนี่แหละ
แม่น แล้วก็ปลูกหมากโมหมากแตง
นะ
โอ้ตั้งเฮ็ดเฮ็ดฝายให้คนอั่นปลูกพืชนี่เนาะ
บรรยากาศ
เอาไม้อัดเลยเนาะ
ปลาก็สิหลายอยู่นี่
ตามน้องเพิ่นไปนาพู้นเด้อท่านผู้ชม
ข้าวแดงแดงข้าง
อืมงามเนาะธรรมชาติบ่อนนาเพิ่น อ๋อทีมงานเรามาฮอดนาน้องเพิ่นแล้วงามท่านผู้ชม คือว่าน้องเพิ่นนี่ปลูกสาลีหลายเนาะ ก็จะเป็น ป่าสาลีเลย แต่เบิ่งบรรยากาศท้องไร่ท้องนา
มีครบทุกอย่าง
น้องเพิ่น
ทั้งอ้อยทั้งโมทั้งสลี
โอ้คักเลย แบบนี้
ทำนาอีก
ทำนาอีกเนาะ
มาเบิก
โอ้เถียงนานี่มีคนอยู่ประจำบ่เถียงนานี่
แม่นล่ะ มานอนคุมื้อ
เออพ่อบ่อยู่นี่
บางทีก็พ่อบางทีก็อ้ายเขย
อืมเปลี่ยนกัน เปลี่ยนกันมา บรรยากาศเถียงนาเพิ่นเนาะ นี่ก็สวนสาลี เพิ่นกำลังเฮ็ดนา เฮ็ดบ่หลายบ่
เขาปลูกสองป่า
บ่หลายเติบแล้วเว้า
อยู่
กับปลูกสองเป่านี่หลายเติบได้
แม่น
หมดทีบนี้แล้วเนาะนี่ หมดทุ่งนี่ อ่าตอนนี้เรามาฮอด อ่านาน้องดอกฟ้าปกติมา นาทุกมื้อบ่
แม่น
ต้องมาทุกมื้อมามาฮดสวนบ่
บางมื้อก็มาใส่ปุ๋ยสาลี ใส่ปุ๋ยหมักแตงอิหยัง
อ๋อ
บางเทื่อก็มารด
อืมบางเทื่อก็มาอ่ารดน้ำบางเทื่อก็ มาใส่ปุ๋ยมักสาลีเพิ่นว่า ปลูกหลายอย่างทางพุ่นปลูกหยังทางพุ่น
หมักแตง
แตง
โดย
แตงมักโมก็มีบ่
เอาหมากโม มี
โมก็ปลูกเบิ่งสวนสาลีเพิ่นนี่งามงามเนาะเขียวงามขนาดเนาะ อ่า มันอยู่ไกลน้ำเด้ว่าต้องดูดน้ำมาใส่ตลอดท่านผู้ชม บรรยากาศท้องไร่ท้องนาเพิ่นเนาะเพิ่นปลูกหลายอย่างอยู่เนาะเพิ่น ปกตินี่ไปอยู่ไทยนี่เฮ็ดงานหยัง
ไปเทื่อแรกแล้วแม่นเฮ็ดงานบ้าน
โอ้แม่บ้านเฮ็ดงานแม่บ้าน
ไปเทื่อสองขายของ
โอ้เทื่อสองขายของตอนนี้ยังหางานบ่ได้เนาะคันหางานได้ก็ ไปอีกแล้ว
ไปอีก
พอดีแล้วให้อัน อ่า เอฟ ซี บ่าวต้อยนี่หางานให้ น้องเพิ่นนี่เด้อ ถนัดงานแบบใดแบบ ร้านอาหารก็ได้บ่
ได้
ได้หมดเนาะคะแนนเงินดี
<laughs> แต่แบบ ต้องแบบมีบ่อนอยู่แล้วก็กินอยู่นำเขาอิหยังประมาณนี้
โอ้ต้องมีบ่อนพักเช่าเนาะ
มันแบบ แม่นมันสะดวก
เว้าง่ายๆจะกินอยู่กับนายจ้าง
เออ
ประมาณนั้นเนาะ เพราะว่าเราไปใหม่มันก็ยากเด้คันบ่มีบ่อนพักเนาะ
แม่น
อาศัยเฮ็ดงานบ้านงานหยังแหน่ท่านผู้ชม เพิ่นก็น้องเพิ่นก็ถนัดงานแบบนี้ขายของได้งานบ้านได้ ร้านอาหารก็ลองเบิ่ง <laughs> ได้บ่ได้ก็สิลองเบิ่งเนาะไปย่างเข้าไปลิ้นเถียง ย่างไปลิ้นเถียง น้องเพิ่นเนาะ ปกติก็เพิ่นมานอนประจำอยู่เถียง ปกติก็พ่อพ่อน้องเพิ่นดอกมาบางเทื่อก็อ้ายเขยเพิ่นมาเฝ้า
มันคือเงินบ่
เออบ่บ่อยู่ลุ่มนี่แหละบรรยากาศดีกว่าอากาศเย็นดีเบิ่งเอ่อแม่เพิ่นลกกาบ่ฮะ
โดย
แม่เพิ่นลกกากับหลาน อันนี้พ่อเพิ่นกำลังอ่าไถนาอยู่เนาะทุ่งนาก็ยังบ่มีหยังแหล้วยังแห้งแล้งอยู่เพราะว่ายังบ่ได้ดำข้าวใส่พู้นเขียวๆอยู่พู้นเนาะเพิ่นหว่านกล้าเขียวๆอยู่พู้นนาเพิ่นกว้างเด้อู้กว้างเนาะนาเพิ่นนาน้องเพิ่นปีกายนี่แหละบ่ได้เฮ็ดเนาะปีกายนี่
ปีกายนี่
ปีซืนเลยเฮ็ดบ่
โดยเฮ็ด
อืมแต่หน้าปีนี้เฮ็ดทุกปีเนาะแต่แต่นาแซงนี่บ่าปีเฮ็ดเนาะปีนี้ก็กลับมาเฮ็ดอีกปีก็สวนน้องเพิ่น
แม่น บางทีก็บ่มีเงินลงทุน
อ๋อ
มันหลาย
เฮ็ดหลายแนวเนาะทั้งเฮ็ดมันแหน่บ่นี่สวนมันก็มี
โดย
อ๋อเฮ็ดหลายบ่สวนมัน
บ่หลายปานใด
ปีนี้ราคาตกต่ำปีนี้ <laughs> สิได้กลับไปทำงานกรุงเทพคือเก่า <laughs> น้องมันจะได้ไปกรุงเทพคือเก่าเนาะเพราะว่าราคามันตกต่ำแล้วปีนี้บรรยากาศโอ้เย็นดีขนาดอยู่อ่าเถียงนาเพิ่นนี่คักอีหลีคักอีหลีแต่ว่าทางด้านนี้ก็เป็น <laughs> สวนมักแตงสวนแตงแล้วก็มีมักแตงโมพร้อม ทางพู้นหยังอ้อยบ่เพิ่นปลูกอ้อยบ่ทางพู้นโอ้ถือว่าเฮ็ดการเกษตรครบวงจรเลยเนาะสำหรับอ่าน้องเพิ่นนี่แต่ก็ใกล้สิไปเฮ็ดงานอยู่เมืองไทยแล้วเพิ่นว่า อ่าตอนนี้น้องดอกฟ้ากำลังสิเอ่อล้างผักเฮ็ดเมนูหยังมื้อนี้
คั่วซี้นใส่ผัก
เออน่าจะคั่วซี้นผัดผักเนาะเอาง่ายๆเอาเมนูง่ายๆมื้อนี้ปกติอยู่เรือนไผเฮ็ดกิน
ปกติบ่
เออ
เปลี่ยนเดี๋ยวเฮ็ด
เปลี่ยนกันเฮ็ดบ่เจ้ากับเอื้อยเออ
แม่น แม่น ถ้าไผว่างก่อนก็คนนั้นเฮ็ด
ไผว่างผู้นั้นเฮ็ดมีแต่บอกเมนูแล้วก็แล้วเนาะ
อืม บางทีก็แบบคิดเองเลย
พี่คิดเองเลยไปอยู่ไทยต้องไปอยู่ร้านอาหารเด้อ
อืม
อ้าวเราก็ได้วิชาความรู้
น่าจะแบบเป็นเนาะ
เราได้วิชาความรู้มาเปิดอยู่บ้านเราเด้เปิดร้านอาหารตามสั่งนี่โอ้ยอยู่รอดเลย แม่นบ่
นั่น
บ้านเฮา
มีเพิ่นนึง
บ้านเฮามันหายากมันมีแต่ร้านข้าวเปียกร้านเฝอ
มีเพิ่นนึง อยู่บ้านก็บ่มีได้
ถ้าเราเฮ็ดแบบข้าวเปียกเฝอแล้วก็มีอาหารตามสั่งมี
เราไปเฮ็ดเองได้อยู่ไทย
ผัดผักบ่ผัดกะเพราอิหยังนะที่เขามักกินน่ะนะ
เออ เราเปิดร้านเองนี่แหละ
เออ ผัดกะเพรา
เป็นร้านน้อยๆ
ข้าวผัดแบบนี้ อาหารตามสั่ง มีเฝอข้าวเปียก
อยู่บ้านแถวเฮานี่มีแล้วเข้าไป
เราไปอยู่เอาความรู้นำเขาหั้นนะเป็น เป็นลูกน้องเขา
แต่มันหายาก <laughs>
บ่ยากอาหารอาหารบ่ยากอาหารอาหารตามสั่ง อ้าวตอนนี้น้องดอกฟ้ากำลัง
เราจะกินแล้ว
จัดการ เพิ่นปรุงไว้เลยแล้วเพิ่นสิเอาลงบัดเดียว
เตรียม
โอ้สูตรเพิ่นแนวนี้ได้สูตรเพิ่น
มีสูตรนะ
เพิ่น ตอนเพิ่นไปเฮ็ดงานอยู่ไทยเพิ่นอยู่ไกลร้านอาหารตามสั่งนะ เพิ่นเพิ่นเหลียวเบิ่งคู่มือเพิ่นจื้อสูตร
จดใส่กระดาษไว้
เออจอบเบิ่งแล้วโอ้ว่า ได้สูตรมาแต่กรุงเทพเพิ่นว่า ปรุงไว้เรียบร้อยนะ คันตอบยากนี่แสดงว่ามีแล้ว
อืม
คันคนบ่มีนี่ถามปั๊บตอบปั๊บโลด
ปุ๊บอะไร
อ่า
ไว้
บ่เป็นหยังออกกล้องโสดแล้วกัน ปกตินี่มักกินประเภทใดอยู่เรือนแบบเป็นแกงบ่เป็นเอาะเป็นอ่อมหรือว่าเป็นคั่วเป็น
เป็นแกง
แจ่ว แกงโอ้ ส่วนหลายกินเป็นเมนูแกงเนาะอยู่เรือนนี่ที่ว่ามักกินอะนะ
แม่นล่ะ
เพราะว่าแต่ละเรือนนี่ต้องกินบ่ต่างต่างกันนะ
เออ
ต่าง คือเรือนเรามักแต่คั่ว แต่คั่วแต่ทอด
เงินก็แกงเดียว ว่าแถวบ้านนอกเขานี่เขาจะมักแกงได้ หานั่นหานี่มาครับ
โอ้แกงผักแกงหยังเนาะ
น่าจะหาปูหาปลาเนี่ยจะแกงอืมแถวบ้านเขานี่
แม่นบ่
แกงแล้วก็ปิ้ง
ปิ้งจี้แกงเนาะ
เออ พวกต้มพวกนี้แต่คั่วส่วนน้อย
แกงหน่อไม้แล้วแม่น ตลอดเลยเนาะ ว่าคนลาวเรานี่เนาะบ่ว่าอยู่ไส
ทำไมก็
ขาดบ่ได้เลยนะคำว่าแกงหน่อไม้นี่
นะ เป็นเป็นธงก็มี
คนลาวเรา จนเฮ็ดหน่อไม้ถุงเรียงไว้เลย
เป็นธงนี่ก็ห้อยไว้เลย
โอเคเนาะจนได้เฮ็ดหน่อไม้ถุงไว้เลย
ห่อหน่อไม้ทง
หืม ผักก็จนได้ตากแห้งไว้ ครัวเพิ่นน่ะมีแต่หน่อไม้เด้คนลาวมักกินแกงหน่อไม้
ใช้สำเร็จ
เอาละ ใกล้สิสำเร็จแล้วท่านผู้ชม เมนูแบบง่ายๆเนาะเพราะว่าทีมงานเรา ก็อยากซื้อวัตวัตถุดิบที่มัน อันนั้นแน่นะแต่ว่ามันสิลำบากน้องเพิ่นเฮ็ดนะ ก็เลยว่าเอาง่ายๆ กินง่ายๆมื้อนี้อยู่ง่ายๆเออง่ายๆสุดๆให้น้องเพิ่น
ใช้สุดแล้ว
เพราะว่าน้องจะได้บ่ลำบากหลาย เอาเอาปานไปอันก้นมันเนาะเฮ็ดกินว่าลำบาก <laughs>
โอ้ย
เอาปานไปแบกกันไม่ง่ายขอน
แล้วเด้อ
โอ้เริ่มเริ่มหอมแล้ว
การพลิกชีวิตหนึ่งวัน
เริ่มหอมแล้วนี่ตอนแรกจะให้น้องคนพาย่างรอบบ้านจัก อ่าสิบห้านาทีหรือยี่สิบนาทีนะท่านผู้ชม อ้าวได้เวลาแล้ว
มาเด้อกินข้าว
เดี๋ยวเวลากินข้าว
อ่ากินข้าวนำน้องดอกฟ้าเด้อ สาวบ้านอย่างคนนี้ลืมแล้ว
ลืมและ
บ้านดอนภูเขา
บ้านดอนภูคำเนาะเมืองมหาไซแขวงคำม่วน
บ้านดอนภูคำน้ำซุป
น้องก็สิหิวข้าวแล้วเนาะบ่ายสอง สองโมงบ่ายสองกว่าๆแล้วน้องเพิ่นก็ ก็สิหิวข้าวแล้วเป็นไง แซ่บอยู่บ่
แซ่บอยู่
อ๋อแซ่บอยู่เนาะ เฮ็ดเอง แล้วก็กินเอง
เฮ็ดเองกินเอง
แซ่บดี
<laughs> แซ่บเองเนาะ น้องฝีมือกันผ่านอยู่ดอกเพราะว่าน้องเพิ่นเฮ็ดกินทุกมื้อ ประเภท ตำนี่มักกินอยู่บ่ตำบักหุ่งตำหยังนี่กินดุอยู่บ่อยู่
กินดุอยู่นะ
กินดุอยู่เนาะเวลาเราออกทุ่งนาทุ่งหยังก็
แนวนะ
ตำบักหุ่ง
ซา
อืม
สมัยอ้ายเฮ็ดนาดอก
อ้าว
อันบักหุ่งกับข้าวปุ้นนี่แม่นบ่ได้ขาดแล้วแต่ละงาย
ก่อนสิลงได้กินก่อน
บางเทื่อกินข้าวแล้วโอ้ยตำส้มก่อนจังลงอะนะ เดี๋ยวนี้สบายแล้วบ่ต้องเฮ็ดขายหมดแล้ว
ขายนาบ่
<laughs> ขายหมดแล้ว
มันยากเนาะ
เออมันยากหลาย มันบ่มีคนเด้เฮือนเฮือนเรามันคนน้อย ถามไผก็บ่เฮ็ดบ่เฮ็ดบ่เฮ็ดแล้วขาย
ขายกันเนาะมันแล้ว
แล้วว่า
แต่ก็
ถือข้าวกินบาดนี้
แต่ก็มันทุกข์ยากทุกข์ยากนำทงไงทงหน้าเดี๋ยวนี้ทุกข์สบายบ่มีหยังเลย
เออบ่มีแล้วขายหมดแล้ว อ่าถุงหนึ่งก็ขายแล้ว งัวก็ขายหมด เอ้ามันบ่มีไผเบิ่งเด้เดี๋ยวมันมีแต่สวนยางมีแต่
เอ้า แนว เฮาก็ขายเบิดแหละบ่มีเลย
สวนยางสวนมันเขา
เขาให้เลี้ยงเนาะ
อืมบ้านอ้ายเขาเจ้าบ่ให้ปล่อยเด้ ผู้ใดมีงัวมีแบะเนี่ยเจ้าต้องต้องเลี้ยงต้องผูกเอา เฮ็ดนาบ่ได้มีหัวเด้
อยู่นี่แบบปลูกยาง
สบาย
เออ
ก็ยังแบบได้เฮ็ดหัวอีก
ปลูก ปีนี้เขาปลูกมันให้สบายโล่งๆเลยนะบ่มีหัวจักลัก
อืมแถวนั้นแม่นแท้
แต่แถวนี้เฮ็ดหัวคือเก่า
แถวเฮายังได้เฮ็ดแท้
โอ้แถวนี้ยังได้เฮ็ดหัวเนาะ
ขนาดเฮ็ดยังได้เข้า
คือว่าแลกเขตเนาะเพิ่นก็ยังบ่ได้จำกัดปานใดแถวบ้านอ้ายแล้วแม่นบ่ให้มีนอนนำทางเลย งัวไผนอนนำทางแล้วแม่นกลางคืนก็จะไปไล่เอาหมด
คืนนี่ มีกลางคืนสไลด์เลย
แล้วตื่นเช้าให้ไปไถเอาบาดนี้งัวไผงัวไผ <laughs>
ไปแหน่ทางถูกรถเขาเพเด้
เลี้ยงยากก็ขายหลายๆคนก็
ถูกรถเขาเพแน่คือกัน
ตอนไปเฮ็ดเวียกอยู่ไทยก็ได้เงินได้คำอยู่บ่เนาะ
ได้อยู่บ่หลาย
พอได้ใช้ได้จ่ายอยู่เนาะ ย้านว่าไปอยู่สองปีสามปีพอได้มีเงินเก็บเงินหยัง
มีอยู่บ่หลายแบบน้อยหนึ่ง
อ๋อ ก็มีน้อยหนึ่งเนาะ อนาคตเด้ต้องกะเกียมได้อนาคตจักหน่อยสร้างครอบครัวแล้ว ยุ่งกูนี่สิบเท่าน้องเอ้ยอ้ายสิบอกให้คันมีครอบครัวนะจะได้มีลูกน้อยอีกแฮ่งโอ้ยุ่งได้ผัวดีก็ดีไปสึกผัวบ่ดีโอ้ยเจ้าหาเงินผู้เดียวทั้งเลี้ยงทั้งลูกเลี้ยงทั้งผัวอีก
แม่นแหละ
ยุ่งสมองขนาดอดเอาอย่าฟ้าวเอาเด้อให้วิทย์เดือนนี้ก่อนจะเอา
ปีนี้ปีหน้าจักได้จักบ่ได้
เออบอกบอกผู้บ่าวก่อนแหละโจโจ้ไว้ก่อนอย่าใจร้อนหน่อยหาเงินก่อนไปทีมงานเฮากันกินข้าวกันเนาะน้องกินผู้เดียวเพิ่นก็อายเนาะ